สวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 414 แล้วนะจ๊ะวันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาให้รับชมหลายรายการอีกเช่นเคยนะจ๊ะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะจ๊ะหรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเบอร์ 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะสำหรับพระรายการที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 7 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่12นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่13นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่40นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 44 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะรับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอจบรายการ IEP ที่ 414 จ้า